สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ หมอปลายเตือน 5 เดือนแรก หมอปลายเตือน 5 เดือนเกิด ปังทุกเรื่องพร้อมคำทำนาย ทั้งเรื่องเศรษฐกิจการเมือง ด้านวงการบันเทิงจะมีคู่รักเลิกกันเพิ่ม เมื่อไม่นานมานี้หมอปลายพรายกระซิบได้มาออกรายการรู้หน้าไม่รู้ใจ ซึ่งมีการเปิดดวงครึ่งปีหลังของประเทศไทย โดยได้ระบุว่าเศรษฐกิจอย่างแรกคือ อยากให้ป้องกันเรื่องเศรษฐกิจก่อน เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นมันกำลังเริ่มคุกรุ่นแล้ว เดี๋ยวจะมีเรื่องต่างชาติเข้ามา เขาจะเข้ามาสร้างความกลัวให้กับคนในประเทศและนอกประเทศอีก อันนี้ก็อยากให้ระวังไว้เยอะๆ การเมืองเหนื่อย นายกอาจจะเดินเหินไม่คล่องมาก มีคนต้องเกาะหน่อย ยังต้องลุ้นอีกพักหนึ่งเลย น่าจะก่อนถึงปีหน้า น่าจะต้องสู้กันอีกเพื่อให้เขากลับไปพักก่อน เรื่องวงการบันเทิงในประเทศไทยดีกว่าช่วงโควิดมาก แล้วก็มีหลายๆ คนที่ผลิตของตัวเองขึ้นมา แล้วรวยปังๆ เลย ทั้งเครื่องสำอางของกินของเย็นไอศครีม ของเย็น คู่รักในวงการจะมีเลิกกันเพิ่มอีก เปิด 5 อันดับเดือนเกิด อยากได้อะไร Move on ปังทุกเรื่อง อันดับที่ 1 มกราคม อันดับที่ 2 พฤษภาคม อันดับที่ 3 มิถุนายน อันดับที่ 4 พฤศจิกายน อันดับที่ 5 ธันวาคม ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ